โห ช่วงนี้ตลาดหุ้นผันผวนหนักจริง ๆ นะคะ เห็นพอร์ตตัวเองเขียวๆ แดง ๆ สลับไปมานี่ ใจหายใจคว่ำกันเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราอยากจะมาชวนคุยกันถึงทางออก ที่อาจจะช่วยให้นอนหลับได้สนิทขึ้นหน่อย ด้วยการลองหันมาโฟกัสที่กระแสเงินสดจากเงินปันผลกันดูบ้าง โดยจะพาไปเจาะลึกเครื่องมือที่ฮอตฮิตมากๆตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือ E T F ที่ชื่อว่า S C H D ค่ะ
ก็แน่นอนล่ะค่ะความผันผวนเนี่ยมาเป็นของคู่กันกับตลาดหุ้นอยู่ละ แล้วมันก็ทดสอบจิตใจเราได้ดีจริง ๆ เลย แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง เพื่อให้ยังเดินหน้าไปสู่เป้าหมายระยะยาวของเราได้ เอาจริง ๆคำตอบอาจจะง่ายกว่าที่คิดนะคะ คือการลองเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการไล่ตามราคาหุ้นที่มันขึ้นขึ้นลงลงทุกวัน มาการสร้างกระแสเงินสดที่ไหลเข้าพอร์ตของเราอย่างสม่ำเสมอแทน การได้รับเงินปันผลเป็นประจำเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่า เฮ้ย ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงนะ การลงทุนของเราก็ยังคงสร้างผลตอบแทนที่เป็นเงินสดจริง ๆ กลับมาให้เราอยู่ เอาละค่ะ และเครื่องมือที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือ S C H D U S Dividend Equity E T F โอเค สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นนะคะ E T F หรือ Exchange Traded Fund เนี่ย ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะคะ มันก็เหมือนตะกร้าใบหนึ่งที่รวบรวมหุ้นดีๆ หลายตัวเอาไว้ด้วยกัน แล้วเราก็สามารถซื้อหรือขายทั้งตะกร้าได้ในครั้งเดียวเลย เหมือนซื้อขายหุ้นตัวหนึ่งเป๊ะๆเลยอะค่ะ ทีนี้ S C H D เนี่ยมันไม่ใช่ตะกร้าธรรมดานะคะ แต่เป็นตะกร้าแบบพิเศษเลยที่คัดสรรมาอย่างดีมากๆ โดยจะบรรจุไว้เฉพาะหุ้นปันผลคุณภาพสูงของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เอาละค่ะ ได้เวลามาผ่าดูหัวใจของ S C H D กันแล้วว่า ข้างในมันมีอะไรดี ทำไมมันถึงโดดเด่น แล้วทำไมกระบวนการเลือกหุ้นของมันถึงได้น่าสนใจขนาดนี้ คือจุดแข็งที่สุดของ S C H D เลยเนี่ย ไม่ใช่การเลือกหุ้นตามเซนส์หรือความรู้สึกของผู้จัดการกองทุนนะคะ แต่มันคือการทำตามกฎที่ตั้งไว้แบบเป๊ะๆเลยค่ะ ไม่มีนอกลู่นอกทาง โดยใช้เกณฑ์ของดัชนีที่ชื่อว่า Dow Jones U S Dividend ร้อย เป็นพิมพ์เขียวเลย นี่แหละค่ะ คือ สี่ ขั้นตอนการคัดกรองสุดเข้มที่ทำให้ S C H D ไม่เหมือนใคร อ่ะ ขั้นแรกเลย เขาจะเริ่มจากจักรวาลหุ้นขนาดใหญ่ทั้งหมดในอเมริกาก่อนเลย ขั้นที่ สอง ค่อยๆ กรองเอาเฉพาะบริษัทที่จ่ายปันผลต่อเนื่องมาแล้วอย่างน้อย สิบ ปีติดกัน ขั้นที่ สาม อันนี้สำคัญมาก คือการตรวจสุขภาพการเงินแบบเจาะลึก ดูหมดเลยค่ะ ทั้งความสามารถในการทำกำไรหนี้สิน กระแสเงินสด แล้วสุดท้ายถึงจะนำบริษัทที่ผ่านด่านอรหันต์ทั้งหมดมาจัดอันดับ แล้วเลือกเอา ร้อย บริษัทที่แกร่งที่สุดเข้ามาอยู่ในพอร์ตค่ะ ใช่เลยค่ะ สิบ ปีนี่คือเกณฑ์เหล็กของเขาเลย ซึ่งมันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะคะว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ใช่แค่จ่ายปันผลได้ แต่ต้องจ่ายได้อย่างสม่ำเสมอ คือผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วไม่รู้กี่รอบ ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ความมั่นคงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องเงินปันผลปุ๊บเนี่ย มันจะมีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็มักจะมาคู่กันเสมอเลย นั่นก็คือพลังของการทบต้นค่ะ โดยเฉพาะเมื่อนำมาใช้กับเงินปันผล เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ลองดูตัวอย่างนี้กัน สมมุติเราลงทุนไป หนึ่งพัน ดอลลาร์ในปี สองพันสิบสอง แล้วเราก็ปล่อยให้เงินปันผลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยถูกนำกลับไปลงทุนซ้ำเข้าไปอีกเรื่อยๆ ย้ำนะคะว่าไม่ได้ใส่เงินเพิ่มเลยแม้แต่สตางค์เดียว พอมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชื่อไหมคะว่า เงินปันผลต่อปีที่เราได้รับจากเงินก้อนเดิมก้อนนั้นน่ะ มันเติบโตจากแค่ประมาณ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ กลายเป็น ร้อยสิบสาม ดอลลาร์ไปแล้ว ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราได้เห็นตัวเลขมหัศจรรย์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า yield on cost หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ อัตราปันผลเทียบกับต้นทุนเริ่มแรกของเรา ไม่ใช่เทียบกับราคาตลาดปัจจุบัน พูดง่ายๆ คือ มันบอกเราว่าไอ้เงิน พัน ดอลลาร์ก้อนแรกสุดของเราเนี่ย ตอนนี้มันขยันทำงานหาเงินให้เราได้เก่งขนาดไหนแล้ว และจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ yield on cost เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปถึง สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เฮ้ย ลองคิดดูสิคะ จากวันแรกที่เราซื้ออาจจะได้ปันผลแค่ราวๆ สามเปอร์เซ็นต์แต่วันเนี้ยผลตอบแทนจากเงินต้นก้อนเดิมของเราเนี่ย มันให้ผลตอบแทนสูงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว นี่แหละค่ะ คือเวทมนต์ของจริงของการลงทุนระยะยาว แล้วปล่อยให้เงินปันผลมันทำงานให้เรา คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเอาไปเทียบกับตลาดโดยรวมล่ะ SCHD มันเป็นยังไง แล้วเราจะเอามันมาใช้ในกลยุทธ์การลงทุนของเราได้ยังไงบ้าง พอเราลองเอา SCHD มาวางเทียบกับดัชนีตลาดกว้างๆ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ จะเห็นความต่างชัดเจนเลย อย่างแรกเลย SCHD จะให้ปันผลหรือ Dividend Yield ที่สูงกว่า และที่น่าสนใจคือความผันผวนเนี่ยต่ำกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำ ดูจากค่าที่เรียกว่าเบต้าค่ะ คือมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ซึ่งค่าเบต้าที่ต่ำกว่า หนึ่ง ก็แปลว่ามันมีแนวโน้มที่จะเหวี่ยงขึ้นลงน้อยกว่าตลาดโดยรวมนั่นเอง กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ จะเห็นเลยว่าอัตราเงินปันผลของ SCHD น่ะมันสูงกว่า S เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เกินเท่าตัวเลยทีเดียว เหตุผลก็ง่ายๆ ค่ะ เพราะว่าใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย มันมีหุ้นกลุ่มเติบโตหรือ growth stock ที่เขาไม่ได้เน้นจ่ายปันผล แต่ไปเน้นการเติบโตของราคาหุ้นปนอยู่เยอะมากนั่นเอง แล้วเงินที่เราลงไปเนี่ยมันไปอยู่ในอุตสาหกรรมไหนบ้างล่ะ จะเห็นว่า SCHD เนี่ยเขาเน้นลงทุนในกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัย สี่ ของเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้ เช่นกลุ่มสุขภาพหรือ Healthcare เพราะว่าเศรษฐกิจจะดีจะร้าย คนก็ต้องรักษาพยาบาลอยู่ดี หรือกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นหรือ consumer staples เพราะคนก็ยังต้องกินต้องใช้ ซึ่งบริษัทในกลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่มักจะทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ดีกว่ากลุ่มอื่น ทีนี้พอเราซูมเข้าไปดูรายชื่อหุ้นที่เขาถืออยู่ข้างในนะคะ โอ้โห ยิ่งเห็นภาพชัดเลย ล้วนเป็นบริษัทเบิ่มๆที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันดีทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Merck Home Depot PepsiCo ไปจนถึงบริษัทเทคโนโลยีที่มีธุรกิจมั่นคงมากๆ อย่าง Broadcom และ Texas Instruments ซึ่งมันก็ตอกย้ำแนวทางการเลือกหุ้นที่เน้นคุณภาพและความสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มันมีไอเดียที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือการใช้ SCHD เนี่ยควบคู่ไปกับกองทุนที่อิงตลาดอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอางี้ ลองนึกภาพตามนะคะว่าพอร์ตของเราเนี่ยเหมือนรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ สอง ตัวเลย เครื่องตัวหนึ่งเน้นความเร็ว บี บี นั่นก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่มีโอกาสเติบโตสูง ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเน้นแรงบิดความทนทาน ไปได้เรื่อยๆ มั่นคง นั่นก็คือ SCHD ที่ให้ความเสถียรและกระแสเงินสดกับเราค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึก SCHD กันมาพอสมควรแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นจุดเด่นของมันอย่างชัดเจน แต่ก่อนจะจบกันไป อยากจะชวนคิดถึงอีกมุมหนึ่งสำหรับอนาคตกันหน่อยค่ะ ถ้าให้สรุปนะคะ หัวใจของ SCHD เลยก็คือการลงทุนในบริษัทคุณภาพดี ที่สร้างรายได้ให้เราอย่างสม่ำเสมอ และมีความผันผวนที่อาจจะต่ำกว่าตลาดโดยรวม ซึ่งก็ถือเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหาความมั่นคง และกระแสเงินสด แต่มันมีคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ในโลกที่เทคโนโลยีใหม่ ๆ มันเกิดขึ้นทุกวันและพฤติกรรมของผู้คนก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ย ไอ้กลยุทธ์ที่มันอิงกับบริษัทที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตเนี่ย มันจะยังเป็นผู้ชนะในอนาคตได้อยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนอย่างเราต้องคอยหาคำตอบกันต่อไปค่ะ อืม ก่อนจากกันนะคะ ดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นการให้ข้อมูลและวิเคราะห์เพื่อประกอบการศึกษาเท่านั้น ไม่ถือเป็นคำแนะนำการลงทุน นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลและทำความเข้าใจความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ